ซีรีส์คำนวณบำนาญชราภาพหัวข้อ topic วันนี้ เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท ตอนอายุครบ ห้าสิบห้า ปี จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนกี่บาท เดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบกัน แม้นะครับจะมีแววว่าประกันสังคมจะมีการเปลี่ยนวิธีการคำนวณนะครับจาก หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยจะเป็นใช้ฐานเฉลี่ยทั้งหมดนะครับตลอดที่ส่งมาทำให้นะครับคนที่เคยส่งมาตรา สาม สามเก้า ในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายมีโอกาสได้รับบำนาญที่เพิ่มสูงขึ้น แต่ปัจจุบันยังใช้สูตรเดิมอยู่นะนะครับสูตรนั้นจะเริ่มใช้ในปี หกเก้า เพราะนั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้สูตรเดิมนะครับและเดี๋ยวจะมีการทยอยอัพคลิปสูตรใหม่ให้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยเราต้องมาทราบกันก่อนว่าเงินกรณีชราภาพนะครับบำเหน็จหรือบำนาญเนี่ยมีการเก็บเงินสมทบนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง หรือช่วงต้นปี สี่สอง ก็ได้นะครับก่อนหน้านั้นทางสำนักงานประกันสังคมเองยังไม่ได้มีการเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใดดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพจึงต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปคือนับตั้งแต่ ต้นปี สี่สอง นั่นแหละนะครับเป็นต้นมาเพราะฉะนั้นวิธีการนะครับคิดณปัจจุบันว่าประกันสังคมมีการเก็บสะสมมาแล้วกี่ปีเราก็ตั้งเลยนะครับ สองห้าหกแปด ลบ สองห้าสี่สอง เท่ากับณปัจจุบันคือ ยี่สิบหก ปีนั่นเองนะครับ เงินบำนาญชราภาพจะได้รับก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนอายุครบ ห้าสิบห้า ปี จะได้รับบำนาญชราภาพร้อยละยี่สิบ ของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้าจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ให้ปรับเพิ่มอัตราบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือนนั่นเองนะครับ ยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นด้วย ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบห้า ปีจำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ สามสิบห้า ปีลบ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบสาม บาท ได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนไปจนตลอดชีวิต ตัวอย่างที่สองนะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ สามสิบ ปีลบ สิบห้า เท่ากับ สิบห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ สามพันเก้าร้อยสี่ บาทนะครับ ตัวอย่างที่สาม ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย เก้า พันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบห้า ปีลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ สามพันสองร้อยสิบห้า บาทนั่นเองนะครับ ตัวอย่างที่สี่ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบ ปีลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก บาทนั่นเองนะครับ ตัวอย่างที่ห้านะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด บาท ได้รับต่อเดือน ทุกๆเดือนไปจนตลอดชีวิตเลย เรามาดูตารางตัวนี้กันบ้างนะครับ ตารางตัวนี้คือจำนวนปีที่ไม่ได้อยู่ในสไลด์ก่อนหน้านะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ ส่งประกันสังคมจำนวนปีเท่านี้จะได้บำนาญเท่าใดนะครับ ส่ง สามสิบสี่ ปีได้เงินบำนาญ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบห้า บาท ส่ง สามสิบสาม ปีได้เงินบำนาญ สี่พันสามร้อยสิบเจ็ด บาท ส่ง สามสิบสอง ปีได้เงินบำนาญ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ส่ง สามสิบเอ็ด ปีได้เงินบำนาญ สี่พันสี่สิบเอ็ด บาท ส่ง ยี่สิบเก้า ปีได้เงินบำนาญ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบหก บาท ส่ง ยี่สิบแปด ปีได้เงินบำนาญ สามพันหกร้อยยี่สิบแปด บาท ส่ง ยี่สิบเจ็ด ปีได้เงินบำนาญ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ส่ง ยี่สิบหก ปีได้เงินบำนาญ สามพันสามร้อยห้าสิบสาม บาท ส่ง ยี่สิบสี่ ปีได้เงินบำนาญ สามพันเจ็ดสิบเจ็ด บาท ส่ง ยี่สิบสาม ปีได้เงินบำนาญ สองพันเก้าร้อยสามสิบหก บาท เอ่อ สามสิบเก้า บาท ส่ง ยี่สิบสอง ปีได้เงินบำนาญ สองพันแปดร้อยหนึ่ง บาท ส่ง ยี่สิบเอ็ด ปีได้เงินบำนาญ สองพันหกร้อยหกสิบสี่ บาท ส่ง สิบเก้า ปีได้เงินบำนาญ สองพันสามร้อยแปดสิบแปด บาท ส่ง สิบแปด ปีได้เงินบำนาญ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท ส่ง สิบเจ็ด ปีได้เงินบำนาญ สองพันหนึ่งร้อยสิบสาม บาท ส่ง สิบหก ปีได้เงินบำนาญ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท โดยประมาณนะครับก่อนจากกันนะครับ Around Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ โดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับ ทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับ หากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับ และกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับ คำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับ หก หลัก แล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย หนึ่ง นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ สาม นะ ทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ สาม เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับ ระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว อีกเรื่องสำคัญนะครับ ห้า สิ่งที่ธนาคารตัวจริงจะไม่ขอให้คุณทำ หนึ่ง ถามข้อมูลลับที่ใช้ในการทำธุรกรรมคุณ ขอให้ส่งข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทางการเงินไปให้นะครับ ให้กรอกแบบฟอร์ม online banking ในในลิงก์ที่ส่งมาให้ ซึ่งเป็นลิงก์แปลกปลอมนะครับ สี่ นะครับ ขอให้ลองทดสอบนะครับ ธุรกรรมออนไลน์ต่างๆ ให้ทดสอบโอนเงินอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็เสนอให้ใช้แอปที่ไม่ใช่มาจาก Official App นะครับของธนาคารระมัดระวังด้วยมิจฉาชีพนะครับ มาในรูปแบบต่างๆ หากไม่ทันระวังเงินของคุณอาจจะตกเป็นของมิจฉาชีพได้ระมัดระวังด้วยนะครับ